ดูเอา คนทั้งโลกแห่ชื่นชม คนทั้งโลกอยากได้ตัวท่านเป็นที่ปรึกษา อยากได้ไปเป็นผู้นำด้วยซ้ำไปครับผม ดูเอา ความเก่งของท่าน ความดีของท่าน ความสามารถของท่าน มีแต่คนอยากได้ มีแต่คนต้องการ แต่มีเฉพาะคนไทยเท่านั้น บางคนนะ บางคนที่ยังมีใจคิดอคติ อยู่ มีความโกรธเกลียดเครียดแค้น ไม่รู้ไปทำอะไร ท่านไปทำอะไรให้พวกท่านที่โกรธเกลียดเครียดแค้น เรื่องอะไรกัน ไม่เข้าใจ มีความอิจฉาริษยาเขาเหรอ มีความอคติเขาเหรอ หรือยังไง ช่วยตอบหน่อยดิ ว่าไปโกรธเกลียดท่านได้ยังไง ผมถามจริง นายกทักษิณเนี่ย ท่านเป็นนายกที่ดีที่สุดเก่งที่สุดแห่งประเทศไทยแล้ว ในประเทศไทยหาคนแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว และก็ยังไม่มีอีกเลยนะครับผม จำไว้นะ อืม ดูดิ ต่างประเทศเขาชื่นชม เห็นไหม มาเลเซีย กัมพูชา พม่าอะไรแล้ว ก็ต้องการหมดอ่ะ เขาอยากได้ทั้งนั้นแหละ คนแบบนี้ คนมีคุณภาพ ไม่ว่าต่างประเทศ ประเทศไหนๆนี่เขาก็อยากได้ทั้งนั้นแหละ ครับผม คนมีความสามารถแบบนี้ คนมีความดีขนาดนี้ มองตรง มีแต่ประเทศที่เขาอยากได้ทั้งนั้นนะ หรือว่าประเทศที่อยากได้นี่คือประเทศที่ต้อยต่ำ ว่างั้นน่ะ หรือยังไง เอ๊ะ เออ ช่วยตอบไปดิ คนที่เกลียดโกรธท่านน่ะ อคติอ่ะ ช่วยตอบหน่อย ผมไม่เข้าใจ เอ๊ะ ผมยังไม่เข้าใจแล้วพวกคุณไปคิดได้ได้ยังไง ถามจริง คนทั้งโลกอ่ะ หลายๆประเทศเลย เขาต้องการอดีตนายกทักษิณทั้งนั้น คนดีมีความสามารถ มีแต่ใครอยากได้ มีแต่ใครอยากครอบครอง แต่คนไทยด้วยกันแท้ๆเนี่ย ถามจริงๆ มองไม่เห็นความดีของท่านได้ไง ถามจริง พวกคุณต้องลดความอคติลงมั่งมั้งนะ จิตใจอะ ลดความอคติลงมามั่ง ลดความโกรธเกลียดเครียดแค้นลงมา คุณเสียผลประโยชน์อะไรจากเขานักหนา โอเค อย่างพวก พวก พวกค้ายา พวกยาเสพติด พวกไอ้หวยเถื่อน พวกอะไรเนี่ย ผมไม่เถียงหรอก พวกคุณสมควรโกรธได้ เกลียดได้ เออ เพราะว่าเขาทำธุรกิจให้พวกคุณพัง โอเค ผมไม่เถียง แต่ประชาชนธรรมดา คนกินข้าวธรรมดาเหมือนผมเนี่ย จะไปโกรธเกลียดท่านได้ยังไง ผมถามจริง ผมนี่มองมุมไหน ผมก็ไม่มีสิทธิ์โกรธเกลียดท่านเลย มีแต่รักขึ้นทุกวันทุกวันครับผม อ่ะ คลิปนี้ก็มาเล่าให้ฟังแค่นี้ครับผม สวัสดี